และช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับกับการเตรียมจะโอนเงินจากโครงการประกันรายได้ให้กับพวกท่านตกลงมีวันที่แน่ชัดแล้วหรือยังเราสองคนอยู่ในสายนะครับกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณจุรินทร์สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณโมนายครับ คุณชนทิชาฮะสวัสดีครับ
ตกลงมีวันที่แน่ชัดในการโอนเงินให้กับชาวนาในโครงการประกันรายได้หรือยังครับ
มีแล้วครับ ก็ประกันรายได้ข้าวเนี่ยเราจะโอนเงินส่วนต่างนะครับทั้งหมด33งวด แต่ว่าที่ผ่านมาเราโอนงวด1กับงวด2ไป เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอนงวด3บางส่วน รวมแล้วเป็นเงิน 12,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่างวด3เนี่ยก็ยังค้างอยู่บางส่วนเพราะว่าติดขัดเรื่องเพดานวินัยการคลังอย่างที่ปรากฏเป็นข่าว แต่ว่าเมื่อเราได้ ปรับเพดานจาก 30% เป็น 35% ขณะนี้ก็มีเงินเตรียมไว้พร้อมแล้วครับโดยเงินอยู่ที่ธกส.นะครับก็จะโอนงวด3ที่ค้างอยู่งวด4งวด5งวด6แล้วก็งวด7รวม5งวด เป็นเงินประมาณ 64,000 ล้านบาท เป็นเงินส่วนต่างให้กับชาวนานะครับตามนโยบายประกันรายได้ข้าว
ครับ
ซึ่งจะจ่าย วันที่ 9 ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปครับจนกว่าจะโอนครบถ้วนทั้งหมดนะครับ
ครับทุกภูมิภาคพร้อมๆกันหมดไหมฮะหรือว่าจะกระจายไปครับ
ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าแต่ละภาควันไหนอะไรเท่าไหร่ยังไงแต่ว่านับหนึ่งจากวันที่
อืม
9 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 13 หรือวันที่ 14 ครับ ก็จะโอนให้ครบทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือหลักในภาพรวม
อืม
อันนี้เฉพาะเงินส่วนต่างประกันรายได้นะครับ
ครับ ครับ
ยังมีอีกก้อนหนึ่ง ก็คือเงินช่วยในการ ปรับปรุงหรือพัฒนาคุณภาพข้าวหรือจะเรียกว่าลดต้นทุนข้าวก็แล้วแต่
ฮะ
ไร่ละ 1,000 บาท ซึ่ง
ครับ
ครัวละไม่เกิน 20 ไร่เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกข้าว 20 ไร่ก็จะมีเงินไร่ละพันก็เป็นเงิน 20,000 บาท
อืม
ถ้าไม่ถึงก็ลดหลั่นกันมาตามจำนวนไร่ที่มีนะครับอันนี้ก็จะโอนวันที่ 13 ธันวาคม
ครับ ซึ่งอันนี้มีการเจรจาแล้วก็คุยกับทางธกส.ในฐานะผู้โอนเงินเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
อันนี้ธกส. กับกระทรวงพาณิชย์ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้รายงาน
ผม
มาให้ผมได้รับทราบแล้วว่าจะดำเนินการไปตามนี้
ครับ
เงินส่วนต่างก็เริ่มต้นวันแรกคือวันที่ 9 ธันวาไร่ละพันก็วันที่ 13 ธันวา
ครับ
นะครับ
ขอถามเผื่อไปถึงงวดที่8เลยได้ไหมฮะ
งวดที่ 8 มันนิดเดียวแล้วครับคืองวดที่ต้องจ่ายหนักก็คืองวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ครับ
อืม
เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 7,600 ล้านบาท
ครับ
รวม 76,000 ล้าน
76,000 ล้าน
76,000 ล้าน เพราะว่าข้าวส่วนใหญ่จะออกในช่วงเวลานี้แต่ส่วนงวดที่8แค่ 3,720 ล้านเท่านั้นเองครับ
อืมครับ
แล้วก็งวดที่9ถึง33ดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแค่ 3,200 ล้านโดยประมาณเพราะเหลือกระปิดกระปอยแล้วครับข้าวไม่เยอะแล้วตอนนั้น
ค่ะ
อืม
นะครับอันนั้นเพราะนั่นหลักใหญ่ก็คือจนถึงงวดที่7เนี่ยครับ
ครับ
ที่ เกษตรกรรออยู่เยอะแล้วก็ปลูกเยอะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องข้าวนะครับ
อันนี้ผม
ส่วนเรื่องยางก็ยังมีตัวหนึ่งครับ
ครับ
เรื่องยางก็ประกันรายได้ยางก็ ผมได้พยายามที่จะเจรจากับการยางและก็ธกส.นะครับ ว่าอยากให้เร่งจ่ายพร้อมกันกับข้าว เพราะว่าข้าวครม.พร้อมกันก็ควรจะได้จ่ายพร้อมกัน ขณะนี้ก็เบื้องต้นก็ได้มีการปรับวันให้เร็วขึ้นนะครับมาเป็นวันเดียวกับข้าวคือวันที่9 ธันวาที่จะถึงนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นไปตามนี้นะครับเราได้เจรจาพูดกันจบแล้วระหว่างผมการยางแล้วก็ธกส.
อืม ครับเพราะฉะนั้นทั้งข้าวทั้งยางได้ตั้งแต่9ธันวาคมนี้แน่นอนนะฮะ
ก็จะเป็นไปตามนี้ถ้ามันไม่เกิด
ครับ
<laughs> อะไรที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินขึ้นมาครับ
ผมขอถามไปถึงอนาคตต่อด้วยฮะคือถ้าเกิดเป็นพืชตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ว่าข้าวเนี่ยด้วยความที่การดำเนินโครงการประกันรายได้ช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามีการเอาเงินไปถมในส่วนต่างหรือว่าค่าชดเชยเนี่ยเพิ่มขึ้นเนื่องจากราคาตลาดปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับมีแนวทางไหนที่จะทำให้รายได้พี่น้องเกษตรกรที่เขาจะสามารถยืนหยัดอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ทำให้ราคาตลาดไม่ตกได้ไหมฮะ
ครับ ราคานี่มันต้องเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ
ครับ
ไม่มีใครไปประกันได้ว่าราคามันจะต้องเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงมันได้เพราะมันขัดหลักองค์การการค้าโลก
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้ากลไกตลาดมีผู้ซื้อเยอะผู้ขายน้อยราคามันก็จะแพงขึ้น ถ้ามีของน้อยแต่ว่าแย่งกันซื้อเยอะไม่มีของขายราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าของล้นตลาดไม่มีคนซื้อราคามันก็ตกอันนี้มันขึ้นกับกลไกตลาด อันนี้ไม่มีใคร ไปบังคับบิดเบือนมันได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือประกันรายได้ ว่าทันทีที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เปลือกเจ้าท่านจะมีหลักประกันว่าท่านจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าไร่ละเกวียนละหมื่นหรือตันละหมื่น
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนแต่ว่าอย่างปีก่อนๆเนี่ยราคาข้าวก็อยู่ในระดับที่ถือว่าดีพอสมควร
ครับ
ตอนผมปีที่แล้วเนี่ยผมทำรายได้ข้าวเนี่ย ราคาเนี่ยข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยแตะหมื่นนะครับ
อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันเกิดปัญหา
ครับ
ทำให้ราคาข้าวมันตกมากลงมาแล้วก็ทำให้ต้องจ่ายเงินส่วนต่างเยอะแต่ว่าปีก่อนก็ไม่ได้เยอะเท่านี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าจะต้องจ่ายเงินส่วนต่างอย่างที่คุณโมไนพูดคำว่าถมลงไปเนี่ยมันไม่ได้ถมอย่างนี้ตลอดกาลแล้วครับ
อืม
มันถมเฉพาะปีนี้ที่มันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าราคาข้าวมันตกลงมาที่ราคาข้าวมันตกลงมาเยอะก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าน้ำท่วม
ครับ
แล้วก็เกษตรกรจำเป็นต้องเกี่ยวข้าวเปียก เวลาขายก็เลยได้ราคาต่ำ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ส่งผลที่จะต้องจ่ายเงินชดเชยหรือเงินส่วนต่างมากขึ้น ขณะเดียวกันข้าวราคาตกลงมาปีนี้เนี่ยเพราะว่าเราส่งออกข้าวได้น้อยกว่าปีก่อนๆเพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องค่าเงินบาทอ่อนแข่งขันราคาไม่ได้แต่ว่าครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
เราสามารถแข่งขันได้ตัวเลขส่งออกเนี่ยดีขึ้นเยอะจากครึ่งปีแรกเนี่ยตกประมาณ เดือนละประมาณ 400,000 ตันตอนนี้ขึ้นไป
ครับ
7-8 แสนตันแล้วครับ แล้วก็คิดว่าจนสิ้นปีนี้จะได้ถึง6
อ๋อ
ล้านตัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยดึงราคาข้าวขึ้นมาตอนนี้ราคาข้าวขึ้นมาแต่ 8,000 แล้วนะครับ
ครับ
สำหรับข้าวเปลือกเจ้าบางช่วงก็
อืม
8,100 แล้ว
ครับครับ
แล้วก็ที่บอกว่าปีนี้ราคาตกที่สุดในรอบ10 ปีอันนั้นก็ไม่จริง
อืม
เพราะว่า มันมีราคาช่วง 2 3 4 5 ปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาผมไม่อยากพูดว่าช่วงไหนเดี๋ยวมันจะกระทบการเมืองแต่เอาเป็นว่าราคามันตกกว่านี้ก็หลายรอบครับ
ครับครับ ครับ
เพราะนั้นตอนนี้มันไม่ใช่ตกที่สุดในรอบ10
อ๋อ
ปีและตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นแล้วแต่การมีประกันรายได้ที่ผมอยากเรียนก็คือมันช่วยให้ชาวนามีหลักประกัน
ครับ
ว่าเมื่อยามใดที่ราคาข้าวมันตกเขาไม่ต้องกังวลเพราะก็จะมีเงินส่วนต่างเข้าไปชดเชยให้ถ้าปลูกข้าวเปลือกเจ้าก็จะได้ถึง10,000 ถ้าปลูกข้าวหอมมะลิก็ได้
ครับ ครับ
15,000 เป็นต้นนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นนโยบายที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับชาวนา
อืมอืม ครับ
แม้เราอาจจะต้องจ่ายเงินบ้างบางช่วงถ้าราคามันตกเนี่ยแต่ทั้งหมดมันก็ไปตกกับชาวนา
อืม
มันก็เป็นผลดีที่เกษตรกรจะได้สามารถที่จะ
ครับ
ยังชีพอยู่ได้แล้วก็เงินก้อนนี้ก็จะได้เอามาหมุนเวียน
ครับ อืม
ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเพราะทันทีที่เอาเงินไปใช้
ครับ
รัฐก็เก็บแบบได้ 7% พอเอาไปใช้รอบ2ก็ได้
ครับ
7% รอบ 3ก็ได้
อืม
7% สุดท้ายก็ไม่ได้แปลว่ารัฐต้องจ่ายเงินทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแม้ว่านโยบายนี้จะเป็นนโยบายประชาธิปัตย์แม้ว่านโยบายนี้จะเป็นนโยบายกระทรวงพาณิชย์
ครับ
บางท่านก็พูดทำให้เข้าใจไขว้เขวว่ามันมีแต่รายจ่าย รายรับไม่มีมันก็ไม่ใช่ละครับเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ขณะเดียวกันผมเองด้วยมันกิน2ตำแหน่งทั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยผมก็ทำรายได้ให้ประเทศทุกวันนี้ประเทศมีรายได้หลักการท่องเที่ยวมันเดี้ยงไปแล้วนะครับเพราะโควิดไม่ใช่ความผิดใคร
อืมอืม ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยการส่งออก ที่ทำรายได้เข้าประเทศเนี่ยแค่10 เดือนเนี่ยไปตั้ง8
อืม
ล้านล้านเข้าไปแล้ว
ครับ
ที่เข้าประเทศเงินก้อนนี้ที่จะได้เอามาช่วยจุนเจือชาวนาเกษตรกรต่อไปได้ด้วย
ครับ อืม ครับต้องขออภัยท่านจุรินทร์จริงๆเวลามีจำกัดนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านจุรินทร์เรื่องข้าวเต็มๆอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผม ได้ครับได้ครับยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับท่านจุรินทร์ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวนาและก็ชาวสวนยางเตรียมความพร้อมนะครับ9
ครับ
ธันวาคมเริ่มต้นโอนเงินนะฮะ
ค่ะแล้วก็จะทยอยโอนไปจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมแล้วหลังจากนั้นก็จะต่องวดที่ 8 ต่อไปด้วยนะคะ